โอ้ยหักทั้งสองเลยพี่น้องเอ้ย สามดอกงาม
ใช่ละให้ดอกสาม
เออพี่น้องเบิ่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 ง
นี่ดอก
ดอกที่สามแล้ว
หุ่นทางที่อีกสี่
เออ เก็บเก็บสักคนพี่น้อง
คือกินไปได้
พี่น้อง พ่อเห็ด พี่น้องพ่อเห็ด
แต่มันด้านใหญ่เลย
ใส่เห็ดดอกแรกเขาครับ นี่ ดอกงามๆเลยพี่น้อง โอ้สมบูรณ์ค่ะครับ แม่ ดอกบักใหญ่เลย เอาหาต่อกันครับ ดอกที่สองครับ นี่ งามเพื่อกัน โอ้ มีแววสิมานพี่น้อง อืม สองดอกแล้วสองดอกแล้ว ดอกที่สามครับ อืม พี่น้อง โอ้ งามๆเลยครับ อืม ดอกที่สามแล้ว ดอกที่สี่ครับ อืม ดอกที่สี่เอา เอาเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย เก็บพี่น้องเบิ่งไง
หุ่นทางที่อีกสี่
เออ เก็บเก็บสักคน นั่น
เอาเอาเถอะเอา
เก็บเลย
เดี๋ยวนี่ไงบ่ดอกที่เขาเห็นเนี่ยมันเป็นอีกดอกนึงไง
นี่พี่น้อง
<laughs> ดอกแม่มันดอกแม่มันเอื่นมา
ดอกบักย่างไงเลย้
โอ ยสปุตตะปุตตะปะ
พุ่น
ใช่ละให้ดอกสาม
เออพี่น้องเบิ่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 ง
นี่ดอก
ใส่อีกดอกนึง
นี่
อืม
ขึ้นบ่ได้เลยอ่ะ
อืม ติดฟังซี่เลยพี่น้อง
มันแบบว่าเขาจะเอามาเอาบ่ได้ ดีแล้วมาเขาจะ
อันนี้คือดอกหักนี่ หัวหลุดออก
อุ้ยคือเอาบ่ได้เลยอ่ะเขาจังได๋ ถ้าอย่างน้อ
เออใส่พวกโคกกับนี่
มีบ่
นี่นั่นตัวโกดอยู่
อือ เอา
เอาใส่ถุงกันเอา
เตะใส่เลย เอาทั้งสิบ่
พี่น้อง
ก็เอาทั้งสิก่อนอันนี้อีกสี่ดอกทั้งสิ
เออเอาเอาเอา
ไม่เป็นไรนะฮะ มาขอโดดหักมาเลย
ตาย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 โอ้ย ก็เลยสิตกน้ำ
มันหลาย ดอกหนึ่งไม่ใช่ละอยู่ใต้อันนี้นี่
เอากูคืออยู่ในแท้
เออเอาเอาดอกทั้งนี้ก่อนก็ได้
คือเบิ่งจังไดเอา เอาดอกมันง่ายๆกันนะ
เอาดอก เออดอกสี่สี่สามดอกสี่ดอกเรียงกัน
ป้า
คนเอาก็เอายัง
พี่น้อง มันเกิดอยู่ฟังเลยจังนี่ เนี่ย ที่ที่ที่ออกเบิ่งกันน่ะ
พี่ดอกนึงเอาทั้งหลังก่อนเอา คุณคือหลายแท้
ใส่
คนสมองด้วย เอาอยู่บ่ดอกที่สิเห็น
ป้า คือสิเห็นพี่น้อง
เออพี่
บ่เห็นนำเลย
หลากหลายเลยพี่
อืมสามดอกเบิ่งพี่น้อง
เป็นตาดอยู่อ่ะ
สามดอกเรียงกันเลยวู
อยู่เป็นตาดอ่ะ
ปานเนี่ย มันจะดอกงามๆเออ เออฝ้าวเก็บฝ้าวเก็บคนสิเห็น
ก็ยังว่าน่ะ
โอ้ยฝ้าวเก็บฝ้าวเก็บพี่น้อง
มันดอกพอดีแกง
เบิ่งเบิ่ง
พระเจ้า
โซ่กันนะโซ่กันนะ โอ้พี่น้อง
ดอกหนึ่งอยู่ในหันเด้อเฮ็ดจั่งใดสิเอาได้วะ
เต็มกำมือเต็มกำมือเดี๋ยวขอไปเก็บกันเด้อ ปล่อยแล้วครับ
เอาคือเป็นอุ้ยอยู่จั่งซั้น
อืมเห็นบ่ งามๆเลย
ดอกแฝด
ดอกแฝด อืม โอ้ พี่น้องพี่น้องมื้อนี้มันหมานมันหมานเลย อืมนะ ปล่อยแล้วครับเอ้าเก็บเก็บ
นี่อันนี้มันล่มแล้วนี่
<laughs> นี่ล่มไปแล้วอันหนึ่ง
แย่จนล่มในเงานี่ โอ้ย
อีกดอกหนึ่ง อืม
พูนดอกหนึ่งข้างในพูน โอ้ดอกใหญ่เลยนี่
ใช่
พูน
อืม
มันมีอีกอยู่บ่
อืมอืม สามดอกงาม พี่น้องเอ๋ย อืมอืม เออ โอ้ยอ่อนซ้อนมาพี่น้องเนี่ย ดอกงามคัก เบิ้ง ถอยแล้วครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้งออกอยู่บ่ มันสีคือใบไม้ใบไม้เลย เห็ดเผิงท่ามนี่ อืม มันสีคือใบไม้ตัวพี่น้อง อันนี้ดอกแฝด ดอกแฝด โอ้ย โอ้พี่น้องขอโทษหลายๆหัวหักเลย หัวหัก ใบแห้งพูด นี่หักทั้งสอง โอ้ยหักทั้งสองเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มื้อนี้หมานเห็ดอยู่ครับแต่ว่าโอ้ฮ้อนเอา ฮ้อนเอาแห้งแต่ว่าเห็ดมีแต่ดอกงามๆพี่น้องมื้อนี้หมานหมานคักเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เบิ่งผลงานเนาะ ครับโอ้ ได้บาง สองกิโลเนาะ นี่แต่ดอกงามๆพี่น้อง หมาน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  เดี๋ยวโอกาสหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะครับ เป็นว่ามื้อนี้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ